มีความชัดเจนเลยว่าความมันทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือหายไปผิวเนี่ยเรียบเนียนขึ้นมาทันทีทันใดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนกลับมาพบกับต่อและช่อง kator isme ช่องนี้กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วในวันนี้นะคะเราก็กลับมากันกับคลิปรีวิวแล้วก็ all day test กันอีกเหมือนเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมีแป้งตัวนี้มาทดสอบกัน bbia last sebum pact Super Clear นะเจ้าตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นแป้งที่เป็นโมเลกุลที่เล็กที่สุด แล้วก็เป็นแป้งโปร่งแสงด้วยที่จะช่วยทำให้ผิวเนี่ยมันมีความบางเบา มันผิวของเราเนี่ยหายใจได้ และเจ้าตัวนี้นะคะก็ยังเป็นแป้งที่ช่วยในการควบคุมความมันจากรูปที่เขาลงไว้นะเขาเคลมในคุณสมบัติในเรื่องของการเบลอรูขุมขนด้วยนะคะ ก็บอกว่าเจ้าตัวนี้นะคะ ดีที่สุดสำหรับการล็อกหน้า แล้วก็ช่วยให้ makeup เนี่ยติดทนทั้งวันโดยที่ไม่ต้องใช้ primer หรือว่าใช้ตัว fixer ใดๆนะคะ ก็คำเคลมแรงมาก เรามาทำการทดสอบกันเจ้าตัวนี้มาในตลับสีน้ำตาลอ่อนๆ ด้านในเปิดมานะคะ ก็จะเป็นกระจกแล้วก็ตัวนี้จะเป็นพับเป็นพับสี่เหลี่ยมนะคะ ชั้นหนึ่งนะคะก็จะเป็นแป้งที่สีขาวแบบนี้นะคะ ทาลงไปบนผิวเนี่ยก็คือแทบจะไม่เห็นเลยนะคะว่าจะมีสีนะคะ ก็แน่แหละมันเป็นแป้งโปร่งแสงเนาะทากันแค่ครึ่งหน้านะคะ เพราะว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยก็คือ makeup หมดก็คือแต่งหน้าตามปกติแล้วเดี๋ยวเราจะมาใช้แป้งเจ้าตัวเนี้ยเซตกันครึ่งหน้านะคะ ทาเสร็จแล้วนะคะ ครึ่งฝั่งนะคะจะเห็นได้ว่าหน้าเนี่ยมีความชัดเจนเลยว่าความมันทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือหายไปนะคะ ต่อรู้สึกว่าผิวหน้าเนี่ยมันค่อนข้างที่มีความ smooth แล้วก็มีความเรียบเนียน คือแบบมองอย่างเงี้ยคือเห็นชัดเลยว่าหน้าฝั่งนี้คือมีความเรียบเนียนและมีความ smooth สวยเลยอะต่ออยากจะให้ดูในส่วนของรูขุมขนทั้งสองฝั่งนะคะ จะเห็นได้ว่ารูขุมขนเนี่ยตัวนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะทำได้ดีเลยนะคะ ในเรื่องของการเบลอรูขุมขนเนี่ยผิวข้างนี้จะดูว่ามีความเรียบเนียนกว่าฝั่งนี้ก็จะยังเห็นพวกรูขุมขนแล้วก็ผิวที่ค่อนข้างที่จะจริงอยู่นะคะเนาะตรงนี้คือถือแบบว่าถือว่าผิวเนี่ยเรียบเนียนขึ้นมาทันทีทันใดเลยนะคะโอเคค่ะก็จะเห็นว่าผิวเนี่ยมันมีความเอฟเฟกต์ที่แบบว่าแตกต่างกันทั้งสองฝั่งเลยนะคะ จะเห็นว่าฝั่งที่ทาแล้วเนี่ยค่อนข้างมีความเบลอผิวได้สวย แล้วก็ผิวเนี่ยมีความนวลเนียนช่วยดูดซับความมันแล้วผิวมีความกระจ่างใสนะ แต่ว่าไม่วอกไม่เทาไม่อะไรใดๆนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้คือข้อดีของนางคือเป็นแป้งโปร่งแสงนะคะ ฉะนั้นก็คือจะไม่ทำให้ผิวของเราเนี่ยมันมีความขาวขึ้นหรือว่าคล้ำขึ้นหรือว่าไปเปลี่ยนสีของรองพื้น แต่ต่อรู้สึกว่าหน้าเนี่ยมีความกระจ่างใสขึ้นเนาะมีความแบบ bright ขึ้น แล้วก็มีความเนียน เดี๋ยววันนี้นะคะต่อจะออกไปทำงานแล้วก็เดี๋ยว หก ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมงกลับมาดูกันว่าหน้าที่เซตด้วยเจ้าแป้งตัวนี้มันเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็พอผ่านไปหลาย ๆ ชั่วโมงแล้วจะควบคุมความมันได้ดีไหมอย่างที่เขาเคลมไว้หรือเปล่า แล้วประสิทธิภาพมันแตกต่างกันยังไง ข้อดีของเจ้าตัวนี้ถ้าใช้เซตแล้วมันแตกต่างจากที่ไม่ได้ใช้แป้งอะไรใด ๆ ในการเซตเลยจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา แปดโมงสามสิบนาทีนะคะ ก็เดี๋ยว หก ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมงกลับมาดูกัน แต่ว่าตอนนี้ต่อขอตัวออกไปทำงานก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาสามโมงสิบแปดนาทีนะคะ ก็เป็นเวลาประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมงแล้วนะคะเนาะก็เดี๋ยวต่อถอดให้ดู จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าหน้าฝั่งนี้คือแทบจะไม่มีความมันเงาใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ คือฝั่งที่เราได้ใช้แป้งเซตทับไปนะคะ แต่ว่าฝั่งนี้ที่ไม่ได้เซตอะไรทับ ก็จะเกิดความมันความเงาขึ้นมาแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งจะให้ดูความเรียบเนียนของผิวก็คือยังมีความเรียบเนียนอยู่มากๆนะคะ แต่ฝั่งนี้ก็คือแบบมีความมันความเงาขึ้นเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันว่าผ่านไปหลายๆชั่วโมงแล้วจะเป็นอย่างไรบ้าง โดยที่ทั้งสองฝั่งเนี่ยก็ยังไม่เกิดคราบเกิดก้อนใดๆนะคะ โอเคค่ะ ต่อก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มสิบนาทีนะคะ ก็เป็นเวลาสองชั่วโมงสิบสามชั่วโมงแล้วนะคะ ก็คือหน้าทั้งสองฝั่งเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างกันได้อย่างชัดเจนนะคะ ซึ่งทั้งสองฝั่งถามว่ามีความมันออกมาไหม คือหน้าที่ไม่ได้ใช้อะไรเซตเนี่ยคือจะเห็นได้ชัดเลยว่ามีความมันความวาวอะไรเงี้ยออกมาได้เห็นอย่างชัดเจนอย่างพอหน้ามันกระทบแสงแล้วแบบจังๆอย่างไฟที่ดวงใหญ่มากที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยคือเห็นได้ชัดเจนเลยเห็นไหมในเรื่องของความแวววาวเนี่ยคือฝั่งนี้จะแวววาวมากๆเลยนะคะ แต่ฝั่งที่ใช้แป้งเซตเนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวเนี้ยคุมมันได้ดีมากๆ ผิวยังสวยมากๆอยู่ เบลอรูขุมขนได้ดีอยู่ แล้วก็คุมมันได้ดีมากๆ แล้วก็ยึดเกาะติดทนได้ดีมากๆ ทำให้ผิวแบบสวยได้ขนาดนี้ ซึ่งบอกเลยว่าประทับใจมากๆนะคะ คือทั้งสองฝั่งเนี่ยต่อใช้เจ้าตัว Laneige Neo Cushion Matte ตัวนี้นะคะ cushion ตัวเนี้ยขึ้นชื่อในเรื่องของการควบคุมความมัน แล้วก็ในเรื่องของการยึดเกาะติดทนเนี่ยทำได้ดีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าพอเรายิ่งใช้เจ้าตัวเนี้ยยิ่งไปส่งเสริมประสิทธิภาพของนางทำให้นางเนี่ยช่วยคุมมันแล้วก็ยึดเกาะกับผิวของเราได้ดี แล้วก็คงความเป็น texture ของผิวที่สวยขึ้นได้อีกนะคะ ซึ่ง cushion ตัวนี้คือก็ผิวสวยแล้วเนาะพอมาใช้คู่กันแล้วทำให้ผิวสวยขึ้นไปอีกนะ ต่อรู้สึกว่าต่อประทับใจในหน้าที่ใช้เจ้าตัวนี้มากๆเลย เพราะว่ามันช่วยทำให้ผิวเนี่ยมันมีความละเอียดขึ้น ดูแบบเป็นผิวดีอะ่ะ พอมาใช้เจ้าตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการปกปิดพวกรอยด่างดำรอยสิวอะไรไปได้เยอะพอสมควรนะคะ แล้วก็พอใช้เจ้าตัวนี้ทับผิวก็สวยขึ้นจริงๆ สวยแบบสวยเนียนละเอียดเลย มาซูมกันใกล้ๆนะคะ จะเห็นว่าฝั่งที่เราใช้แป้งเจ้าตัวนี้เซตนะคะจะมีสีที่ค่อนข้างที่จะมีความ brightening มีความกระจ่างใสมากกว่าอีกฝั่งหนึ่งที่สีจริงๆอาจจะเท่ากันตั้งแต่แรก เจ้าตัว cushion ที่ไม่ได้ใช้อะไรเซตเนี่ย พอเจอความมันที่มันออกมาจากผิวของเราหรือว่ามลภาวะต่างๆที่เราเจอในระหว่างวันเนี่ยมันก็ทำให้ตัวของเฉดสีเนี่ยมันมีการออกซิไดซ์หรือว่ามันมีทำให้สีผิวเนี่ยมันมีความคล้ำขึ้นนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็คือยังโอเคอยู่นะ ถามว่าฝั่งนี้โอเคไหมก็ยังโอเคอยู่ แต่อันเนี้ยมันโอเคได้มากกว่า ฝั่งเนี้ยจะมีความยึดเกาะติดทนได้ดีมากกว่านะคะ ดูติดทนแล้วก็พวกรอยต่างๆอะไรเงี้ยก็ยังแบบ coverage ได้ดีอยู่นะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็ก็ยังปกปิดได้อยู่แต่ว่าก็คือมีหลุดออกไปบ้างนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ดูแล้วก็เห็นแบบชัดเจนมากๆเลยนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้ที่เราใส่ทั้งวันเนี่ย มันมีความแตกต่างกัน มากๆเลยนะคะทุกคน คือเราใส่ไปด้านนี้ใช่ไหม เจ้าตัวด้านนี้นะคะ เขาก็จะต้องมาอยู่ด้านนี้ ซึ่งดูจะเห็นว่าฝั่งที่ใช้เจ้าตัวแป้งเซตเนี่ย จะมีสีติดออกมากับหน้ากากน้อยกว่าอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ได้ใช้อะไรเซตแบบเห็นได้ชัดเลยนะคะ เห็นปะคือสีฝั่งเนี้ยจะน้อยกว่ามากๆเลย ซึ่งมันก็ทำให้เราเห็นในเรื่องของความยึดเกาะติดทนเนี่ยทำได้ดีจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาใช้กระดาษซับมันกันนะคะ อย่างละแผ่นนะคะ ครึ่งหน้าเนี้ยอย่างละแผ่น นะ โอเคค่ะ พอซับมันไปแล้วนะคะ จะเห็นว่าเจ้าตัวฝั่งเนี้ยไม่ได้ใช้อะไรเซตเนี่ย ก็จะมีความมันมากกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะคะ แล้วก็พอซับหน้าไปเนี่ย ฝั่งนี้ก็คือกลับมา matte สนิทแบบ matte สนิทไปเลย แล้วก็ผิวยังสวยอยู่ ฝั่งนี้ก็จะมีความแวววาวยังอยู่นะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าในเรื่องของการควบคุมความมันทำได้ดีมาก ในเรื่องของการยึดเกาะทำได้ดีมาก ในเรื่องของการเบลอรูขุมขนทำได้ดีมาก คือบอกไปให้ตัวเนี้ยคือ สิบเต็มสิบ ไปเลยนะคะ น่าจะกลายมาเป็น favorite ของต่อในอนาคตได้อีกไม่ยากเลยนะคะ คือโอเคค่ะวันนี้นะคะต่อก็ได้ทำรีวิว all test เนี่ยให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ อย่างแบบเต็มประสิทธิภาพสำหรับใครที่ผิวผสมค่อนไปทางมันแบบต่อว่าผิวมันเนี่ยได้เข้ามาดูวิดีโอนี้แล้วก็หวังว่าวิดีโอนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วก็ก่อนจากกันไปนะคะ ฝากคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อไปนะคะเนาะก็ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย